สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขณะนี้เราอยู่วัดหนองพันตุนะคะ ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีพระ องค์ใหญ่ พระ หลวงพ่อพระ โต แล้วก็หลวงปู่ทวดนะคะ พระศิวลี สวยงามมากค่ะ แล้วก็ ข้างหน้าเรานะคะ ก็จะเป็นช้างเอราวัณช้างสามเสียนนะคะ ที่ องค์อินทาธิราชขี่อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ วัดหนองพันตุนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอ ท่าม่วง